ค่ะ เรากำลังจะเข้าวัดค่ะ
本当よ。そんなんで怒らんねん。
อุ๊ย ชน
2,200。
เดินทางนี้ครับ
คนละอันกันนะ
คนละกี่เยน
700
700 เยน
เดี๋ยวถ่ายรูป
อันนี้วัดนี้เขาเรียกวัดอะไรเอ่ย
วัดเบียวโดอิน วัดเหรียญ10 เยน
วัดเหรียญ10 เยน
โอเค
เอาไปย่าง
วัดเหรียญ10 เยน ไปได้ยัง
อันนี้ใครยังไม่ได้ตั๋ว
ได้แล้ว ได้ตั๋วแล้ว เราได้ตั๋วแล้ว
เดินไปให้เขาเช็คตั๋วได้เลย
เช็คตรงไหนอะ
เช็คตรงไหน
ข้างในเหรอ
はい。
เฮ้ย เออเช็ค
โอเค
<laughs> นึกว่าลูกค้า
ไม่ต้องโกยหินให้เขา ไม่ต้องทำถนนเขาเรียก
ใช่ไหม ไม่ต้องปาด โอ้โห คนอยู่ข้างในเยอะแยะเลย ดูบรรยากาศคนอยู่ข้างหน้านะคะ
ไม่เราแค่เดินชมข้างนอกจ้ะ
ที่เข้า
น่าจะเข้าไปชมอะไรในนั้นสักอย่างนี่แหละ
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นรอบไงน่าจะต้องรอเป็นรอบ
ใช่เป็นรอบ
พอเราเข้ามาแล้วไม่ดูอ่ะ
ดูดูดู จะเข้าคิวเลยไหมล่ะต่อเลยไหม หรือว่าจะเดินดูแค่ข้างนอก
ข้างนอกมันก็ไม่มีอะไรนะ
ต้องเป็นเนี่ยเห็นเขาถ่ายรูปกันไหม
เออไป
นี่แล้วเอาเหรียญนี้ถ่ายคู่กับด้านหน้า
แล้วคนไม่มีเหรียญทำไง
ก็นี่ไงก็
เหรียญอะไรเนี่ยเหรียญรูอ่ะ
เหรียญสิบเหรียญสิบ ไม่ต้องไปถ่ายข้างหน้านู้นไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น
ไป
ไม่ใช่ประโยชน์เหรอ
ไม่ไม่ไม่อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน
<laughs>
เขาน่าจะขึ้นข้างบนตรงนู้นด้วยมั้ง เนี่ย
ก็รอเข้าคิวกัน
พอ เข้าเสร็จเจ๊ขึ้นบนนู่น
ไปนะเราพร้อมเข้า
เข้าเข้าเขาจะตรวจตั๋วกันนะ
เอาเลย
ตั๋วเมื่อกี้เอาตั๋วออกมาโชว์มาจะได้ไปดูข้างในว่ามีอะไร
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัว
เราอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เขาถือให้
เจอแล้ว
อ่ะ เอาตังค์มาฝากพี่เขาก็ได้นะดูลำบากจ้ะโอ้รีบเก็บเลยนะอยาก
เก็บแล้ว
ตัว
<laughs> ตัวมาแล้วตัวมาแล้ว เอ้า
เขาไม่ให้ถ่ายรูปเหรอ
ดันเก็บตัว
อ๋อโอเคต้องต่างหากอ๋อแสดงว่าไม่ได้ละ ค่าเข้าค่าดูข้างในต่างหาก
อ๋
อื
เราก็ดูข้าง
อ
ม
นอกไป
ไป
มา จบ
ค่าเข้าต่างหาก
ถ้าเข้าในวัดก่อน
อืม
แต่ถ้าจะเข้าก็เพิ่มเงิน
โอเคแล้วก็ดูข้างนอกไปก่อนแล้วกัน
อ่ะ
แล้วค่อยตัดสินใจว่าเราจะเข้าไม่เข้า
น่าจะไปไหว้พระ
นะ
ไหว้พระข้างในไหม
เนาะ
ดูเขาถอดรองเท้าขึ้นบันไดเอาขึ้นบันไดจบแล้วไป
อืม <laughs> น่าจะไปไหว้พระถูก
ไหว้พระไหว้พระ
เป็นท่าทาง
ค่ะฝั่งนู้นข้างหน้าเหรอ
ข้างในนี่ไงข้างในตรงกลาง
อ๋อนี่มันมาดูที่นี้
แล้วเหรียญตูไปไหนเนี่ย
ทำไมก็ไม่ลากจูง
<laughs>
นะ
นะ
อืม
ให้มันเดินดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ใช่ไหม
นี่น่าจะเป็นข้างหน้าวัดไหม
เขาทดสอบรองเท้าเราสู้ไหม
นี่ไงเขาก็ใส่เขาถอดรองเท้าแล้วเขาก็ใส่รองเท้า ทางวัดมีให้นี่ไงแล้วก็เดินเข้าไป
คงไปไหว้พระหรอก
นะ
นี่นี่นี่มานี่เดี๋ยวเขาจะถือเหรียญมา เอาถือเหรียญนะแล้วก็โฟกัสที่เหรียญกับ
นี่ ถ่ายอยู่จ้ะ
เหรียญ
ไม่เข้าครับ